สวัสดีครับผม สวัสดี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยฮานอยมื้อนี้นะครับเนาะ ก็ มื้อนี้ก็มีแนวทางหวยฮานอยมาฝาก พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านคือเก่านะครับผม ก็เมื่อวานนี่ผลประกอบการเมื่อวานนี่ก็ ฮานอยพิเศษนะครับให้เด่นแปดกับเก้าไป ก็ออกสามเก้ากับแปดหนึ่งเนาะแปดมานะครับบอกให้ติดแปดนะครับผมเมื่อวานก็ได้ได้เบิ่งคลิปก็อาจจะจำได้เนาะครับเนาะ ก็พิเศษนี่ มาแล้วครับเมื่อวานเนี่ยเขาสามเก้าเขาตัว สี่ชุดเน้นนะครับผมแล้วก็ไอ้ปกตินี่พวกเขาคู่ครับให้เขาเด่นเหล็กเด่นนะครับเจ็ด ให้เด่นเจ็ดก็แปดไปให้ เหล็กมันออก ซื้อว่าเจ็ดหานะครับให้เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดนะครับบ่เขานะครับผม แล้วก็ วี ไอ พี นี่บ่เขานะครับผม ก็มื้อนี้ก็มา เบิ่งกันใหม่ครับมื้อนี้ วี ไอ พี บ่มีนะครับเพื่อนๆคำนวณบ่ทัน ก็มื้อนี้พิเศษนะครับผม เด่นคักๆเลยมื้อนี้คือ เด่นแปดนะครับ เจ็ดกับแปดนี่ตรงมาครับมื้อนี้ตามสูตรนะครับเนาะ ถ้าบ่มัก ในในนี่นะครับผมเพื่อนๆ ก็ ให้ติดแปดไปนะครับผมมาเบิ่ง กามื้อนี้ตามสูตรที่ผมจับมาก็มีสี่เจ็ดสี่แปดนะครับห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็สามเจ็ดสามแปดเนาะ ก็ตัวที่ผม มักคักๆนี่เป็นหานะครับผมกับตัวรองตัวก็จะเป็นหาเจ็ดนี่เนาะ นี่นะครับ สี่ชุดแต่ว่าตัวมัก ก็คือจะเป็นหาเจ็ดกับหาแปดนี่นะครับเพื่อนๆเน้นหาแปดเนาะครับสำหรับพิเศษมื้อนี้เนาะ ก็มื้อนี้มีหลักร้อยครับคำนวณหลักร้อยมาเบิ่งต้องเน้นเลยครับสองห้าแปด หลักร้อยเป็นสองนะครับ แต่ว่าอาจจะ หวยชุดนี้ก็บ่อาจจะไปล่างก็ได้ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ แนวทางก็ คำนวณมาบ่ได้ปักเนาะครับเนาะ ก็ เอาตามเลข สูตรเด่นนะครับ ส่วนเอ่อ เด่น ปกติมื้อนี้ก็ได้แปดคือกันครับผมแปดกับเก้าเนาะ จริงๆก็มีเจ็ดแปดเก้าแล้วครับแต่ว่าแปดนี่มันชนกัน หลายสูตรแห้งนะครับเพื่อนๆแต่ว่า ให้พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็ได้เด่นแปดร่องเก้านะครับผมเพื่อนๆชุดชุดที่เน้นมื้อนี้ก็จะเป็นแปดสองแปดสามนะครับแล้วก็เก้าสองเก้าสามที่จะเน้นนะครับเนาะ แล้วก็ ชุดรองมากก็จะเป็นเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าครับเพื่อนๆก็นี่เป็นชุดเต็มของ ฮานอยปกตินะครับผมส่วน วี ไอ พี นะครับผมคำนวณบ่ทันนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยหลายๆมื้อนี้เนาะ อ่า ถ้า ถ้าเบิ่งทันนะสิอาจจะลงไว้ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็ ให้เพื่อนพิจารณาเบิ่งนะครับแนวทางก็มีเขามีหลุดนะครับเพื่อนๆเนาะ มือเขาก็เขา ง่ายๆนะครับผมแต่ว่าก็ ยอมรับว่า คำนวณตามมันยากบ่ทันนะครับผมเพื่อนๆก็มื้อนี้แนวทางก็ประมาณนี้ครับติดแปดไว้ครับทั้งพิเศษทั้งปกติ ติดแปดไว้มื้อนี้มีตังใส่ครับเพื่อนๆก็ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางนะครับเนาะ กับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับผม